AnimalsSpeak คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะเราขอนำเสนอให้รู้จักกับที่ที่หนึ่งซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ พร้อมทั้งเป็นสถานที่ที่ทำการรักษาสัตว์นานาชนิดมาแล้วมากมาย บนพื้นที่อุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถือว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพและสัตว์ป่ามากมายเลยค่ะ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรี จะประกอบด้วย 3 ส่วนใหญ่ นั่นก็คือ ส่วนของโรงพยาบาลปศุสัตว์และสัตว์ป่าปศุปาลัน ซึ่งเปิดทำการรักษาสัตว์เลี้ยงทั่วไป ทั้งสุนัขและแมวด้วย แต่ภารกิจหลักๆ นั่นก็คือ เพื่อการเรียนการสอนนักศึกษาสัตวแพทย์ ชั้นปี 4 5 และ 6 อาทิรายวิชา วิทยาการสืบพันธุ์ เวชศาสตร์ม้าและสัตว์เคี้ยวเอื้อง และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ
โรงพยาบาลนะคะก็จะแบ่งเป็นส่วนของสัตว์เล็กกับสัตว์ใหญ่ ซึ่งส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่รับรักษาสัตว์ใหญ่ค่ะ เราก็จะมีวอร์ดของสัตว์ปศุสัตว์ และก็วอร์ดของม้านะคะ ส่วนแรกที่เราจะพาไปดูก็คือที่พักสัตว์ป่วยในค่ะของสัตว์ปศุสัตว์จำพวกแพะแกะวัว อะไรประมาณนี้ก็คือจะมาอยู่ที่นี่ ถ้าเราจะเห็นเนี้ยค่ะจะมีคอกขนาดใหญ่สำหรับวัวให้วัวได้อยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของแพะหรือว่าตัวเล็กๆเนี้ยเราก็จะมีคอกที่เสริม เหล็กกั้นเล็กๆอย่างนี้ อย่างด้านขวามือของหมอนะคะ จะเป็นแพะและก็ลูกแพะอะค่ะ ซึ่งแพะส่วนนี้มาจากแพะของโรงพยาบาลเองนะคะ ในส่วนของแพะเราจะมีเลี้ยงเพื่อการเรียนการสอนงานวิจัยในทางสัตวแพทย์เนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆ แพะ หรือสุนัขเนี้ยค่ะ ลักษณะกายวิภาคของเขาอาจจะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นนักศึกษาสัตวแพทย์หรือว่าสัตวแพทย์ทุกคนเนี่ยก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า สัตว์ตัวนี้ มีกายวิภาคตรงไหนบ้าง กระดูกเขาเป็นยังไง กล้ามเนื้อเป็นยังไง ระบบอวัยวะภายในเป็นยังไงค่ะ เพื่อการรักษาสมมุติว่าตัวนี้กระดูกหักมา ถ้าเราไม่รู้ว่าเขามีกระดูกอะไรบ้าง เราก็จะไม่รู้ว่าที่หักเนี้ยคือกระดูกท่อนไหนแล้วเราจะรักษายังไงเงี้ยค่ะ อย่างเช่น แพะก็แตกต่างจากสุนัขก็คือเขาจะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง เหมือนคล้ายๆกับวัว ฉะนั้นแพะก็จะมี4กระเพาะ รวมถึงว่า แพะในประเทศไทยเนาะก็จะมีฟาร์มที่เลี้ยงแพะจำนวนมากโดยเฉพาะในแถบจังหวัดกาญจนบุรีอะค่ะที่เราไปให้การรักษาหรือว่าให้บริการเนี่ยก็มีฟาร์มแพะจำนวนเยอะพอสมควร เด็กสัตวแพทย์ก็คือต้องรู้ต้องเรียนว่าจะจับบังคับยังไง ส่วนมากที่มาเรียนนะคะถ้าเป็นเบื้องต้นก็คือเด็กนักศึกษาจะเรียนว่าจับบังคับยังไง จับยังไงให้อยู่อย่างเช่น ยกตัวอย่างเนี้ยค่ะ ที่พี่เขาจับอยู่ ถ้าเป็นแพะเพศผู้ บางคนเขาก็จะจับที่เขา แต่ถ้าเป็นตัวเมียพี่ว่าจะจับตรงไหนคะ ค่ะ ก็คือถ้าเป็นแพะเพศเมียเขาจะจับที่หู แล้วเขาก็จะสามารถที่จะ control ให้แพะอยู่นิ่งๆได้ แต่ถ้าอย่างกรณีที่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ อย่างเช่น ถ้าฉีดยาอาจจะอยู่แค่นี้ได้ แต่ถ้าทำอะไรที่ต้องเจ็บมากๆเนี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องทำแบบนี้เพื่อให้เขาอยู่นิ่งมากขึ้น รวมถึงอย่างเช่น ถ้าต้องทำอะไรหนักมากๆอาจจะต้องล้มลงนอน ผู้ช่วยเราก็จะต้องเรียนรู้ว่า จะล้มนอนยังไง รวมถึงสัตวแพทย์เองก็เหมือนกันค่ะ ก็จะต้องเรียนรู้ว่าจะจับตรงไหนจับยังไงให้เขาอยู่นิ่งๆ
เอ๊ะเห็นมีชื่อตั้งหลายชื่อเลยอะค่ะ ใครเป็นคนตั้งคะ
ส่วนมากก็เป็นพี่ๆเขาตั้งกันเองค่ะ แล้วแต่ความชอบ อย่างบางตัวเกิดสงกรานต์พี่เขาจะตั้งช่วงสงกรานต์ก็จะตั้งสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ อย่างวาเลนไทน์ก็เกิดวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ชื่อวาเลนไทน์ อย่างตัวนี้ค่ะ ชื่ออิน อินจะมีฝาแฝด เพราะว่าแพะเนี่ยจะสามารถเกิดลูกแฝดได้ คือเขาจะมีลูก 1-2 ตัวค่ะ แล้วอินเกิดเป็นลูกแฝด อีกตัวหนึ่งก็คือชื่อจัน ก็เป็นแฝดอินจัน อันนี้คือพี่ๆเขาก็ตั้งตาม ความชอบอะค่ะ ไม่ได้มีหลักการอะไรเป็นวิทยาทางวิทยาศาสตร์ ด้านซ้ายมือนี้ค่ะจะมี2โรงเรือนซึ่งเป็นโรงเรือนที่ใช้สำหรับเลี้ยงแพะนะคะ ส่วนของโรงเรือนนี้เป็นแพะที่ใช้สำหรับในงานวิจัย ถ้าดูจากข้างนอกนะคะ โรงเรือนของงานวิจัยเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใหม่กว่า แล้วก็ โรงเรือนเนี่ยจะแยกเป็นห้องละตัว ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือจะขึ้นอยู่กับว่างานวิจัยแต่ละเรื่องเนี่ยต้องการจะดูหรือว่าวัดประเมินผลในเรื่องอันไหน อย่างเช่นงานวิจัยนี้ ก็คือเขาวัดประเมินผลในเรื่องของอาหารกับน้ำนมค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารของแต่ละตัวเนี่ยจะได้รับ ในลักษณะของสูตรอาหารที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแพะแต่ละตัวจึงต้องอยู่ห้องละ1ตัวเท่านั้น ทีนี้เนี่ยบางทีเขาก็จะวัดว่าปริมาณน้ำนมที่ได้เนี่ยมากหรือน้อยยังไง ซึ่งมันเป็นงานวิจัยที่พบมากในพวกโคนม ท่านนักวิจัยบางคนเนี่ยก็จะวิจัยว่าอาหารแต่ละสูตรเนี่ยทำให้คุณภาพน้ำนมต่างกันไหม หรือว่าน้ำหนักตัวต่างกันหรือเปล่า หรือ ลักษณะการย่อยอาหารเนี้ยค่ะ คือมันดูได้หลายอย่างเนาะ ในอาหารที่กินเข้าไปหนึ่งอย่างดูได้ตั้งแต่ว่าย่อยเป็นยังไงบ้าง การนำไปใช้เป็นยังไง ไขมันในร่างกาย หรือว่า โปรตีนในร่างกายเป็นยังไงบ้างเนี้ยค่ะ
มาทางส่วนของการรักษาสัตว์ใหญ่กันบ้าง วัวตัวนี้เป็นอะไรมาคะเนี่ย
ก็สำหรับเคสนี้นะคะก็คือคุณหมอแกมาจากวัดหลวงตามหาบัวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คือเมื่อวันศุกร์ที่ 24 นะฮะ
ค่ะ
ก็ชนกันเนื่องจากเข้าวัวเนี่ยอันนี้ผสมพวกบราหมันนะเป็นวัวเนื้อก็เป็นวัยรุ่น
อือฮึ ค่ะ
2-3 ปีเนี่ยจะวัยรุ่น
ค่ะ
ก็ไปท้าทายวัวตัวใหญ่ก็ชนกัน
ค่ะ
แต่ลักษณะชนเขาไม่ได้เขาตรงหน้าผากชน
ค่ะ
พอชนเสร็จแล้วเขาก็ดุ
อืม
เขาก็ไล่วิ่ง แล้วก็คนจะ volunteer อาสาสมัครที่วัดมีฮะหลายคน
ค่ะ
ก็จะไปช่วย
ค่ะ
เขาก็ไล่ชนอาสาสมัคร นะครับ
อืมค่ะ
พอผมได้รับแจ้งปุ๊บก็เลยเป่ายา ก็ที่วัดก็รู้อยู่500ไร่มันก็วิ่งก็แบบซาฟารีนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปสลบในป่า เราก็ต้องบุกเข้าไปแล้วย้ายเอามาเข้าคอก
อืม
แล้วก็จนมาวันนี้เพราะเนื่องจากวันหยุด3วันนะฮะจนวันนี้
ค่ะ
ก็ทีมคณะสัตวแพทย์จากมหาลัยมหิดลก็ไปแล้วเราผมก็วางยาเมื่อตอน 8 โมง 8 โมงครึ่ง วางยาแล้วก็เคลื่อนย้ายมาที่นี่
ค่ะ
แล้วตอนนี้ทางนี้ก็รับช่วงต่อก็คือเนื่องจากว่าเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้ การดูแลที่ใกล้ชิดนะฮะ
เคสเนี้ยค่ะคือพอเขาขาหักแล้วสามารถยืนได้กินได้เงี้ยเราก็เลย เหมือน มีความหวังที่จะรักษาเขา
ครับ
ก็เลยประสานงานกันนะคะว่า
ครับ
เราอยากจะรักษาเขาอาจจะใส่เฝือกหรือว่าทำกระดูกอะไรก็ตามแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะต้องเอ็กซเรย์ดูก่อนนะคะว่ากระดูกที่หักเนี่ยหักท่อนไหนแล้วหักยังไงหักมากหักน้อยหักเป็นชิ้นเล็กๆหรือเปล่าหรือว่าหักเป็นสองท่อนแล้วสามารถต่อได้ง่าย
ครับ ครับ ครับครับ
นะคะเพราะงั้นเดี๋ยวเราเอ็กซเรย์เลยดีกว่าเพราะว่าสัตว์วางยาสลบอยู่ถ้าช้าเดี๋ยวอาจจะฟื้นขึ้นมาได้เนาะแล้วตัวนี้ก็คือดุด้วยนะคะ
ก็เอ็กซเรย์เลยครับผม ครับ ครับผม พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ พูดกันง่ายๆว่าสัตว์ใหญ่ เนี่ยนะต้องการการดูแลต้องการการช่วยเหลือเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเพราะว่าทางคณะสัตวแพทย์มหิดลมีทั้งสัตว์ป่า ใช่ไหมฮะแล้วก็มีสัตว์ใหญ่ในแง่ของที่เรียกว่าเป็นพวกสัตว์เศรษฐกิจใหญ่ๆพวกฟาร์มก็คือพวกม้าพวกวัวเนื้อพวกวัวนมเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่พึ่งของ ปศุสัตว์ที่พึ่งของกสิกรแล้วก็ที่พึ่งของสัตว์ป่าทั้งหลายแหละโดยเฉพาะช้างอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่รู้จะไปไหนนะเพราะส่วนใหญ่ถ้าเรานึกก็จะนึกถึงลำปางใช่ไหมแต่ตอนนี้พอนึกปุ๊บก็จะมี คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลที่อยู่ตรงพื้นที่นี้และอีกอย่างหนึ่งกาญจนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีใหญ่เป็นอันดับ3ของประเทศไทย และ2เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายชีวภาคสูงใช่ไหมคือ biodiversity หมายความว่ามีพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์อยู่เยอะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามรดกโลกทางธรรมชาติถึง2แห่งคือทุ่งใหญ่นเรศวรและห้วยขาแข้งเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงอยู่ในจุดที่สามารถที่จะช่วยบริการสามารถที่จะช่วยในการที่จะเป็นหลักในการที่จะดูแลสัตว์ในการที่จะช่วยรักษาสัตว์ได้ผมว่านี่เป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะโดยเฉพาะเคสใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ คุณหมอได้พูดแล้วนะฮะว่าสัตว์ใหญ่อันที่หนึ่งการจะควบคุมนั้นลำบาก พอควบคุมแล้วอันที่สองการที่จะดำเนินการรักษา ก็ไม่ง่าย เพราะสามหลังจากผ่าตัดถึงแม้ผ่าตัดสำเร็จทุกอย่างเรียบร้อยแต่เนื่องจากเป็นสัตว์ใหญ่มีน้ำหนักมาก จะไม่เหมือนสุนัขกับแมวน้ำหนักเบาการดูแลการที่จะเรียกว่าประคบประงมหลังการผ่าตัดมันง่ายกว่าสัตว์ใหญ่โดยจุดยืนของวัดป่าหลวงตาบัวญาณสัมปันโนเราเป็นเขาเรียกว่าเขตอภัยทานเป็นศูนย์ช่วยชีวิตเพราะฉะนั้นจุดยืนของเราคือช่วยชีวิตเขาเต็มที่ขณะเดียวกันทางทีมหมอของคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลเองก็เข้าใจในหลักตรงนี้เพราะว่าถึงจะ แม้จะไม่มีโอกาสเลย หรือโอกาสน้อยที่สุดแต่สำหรับเราแล้วเราช่วยเขาเต็มที่คืออย่างทีมหมอที่นี่เนี่ยพูดกันง่ายๆว่าเข้าใจ
ทั้งนี้ในส่วนของการรักษาสัตว์ของโรงพยาบาลปศุสัตว์และสัตว์ป่าปศุปาลัน มีความพร้อมอย่างยิ่งด้านอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานและทันสมัย รองรับการรักษาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะคะท่านผู้ชมคะ และที่ต่อมาค่ะ เป็นส่วนประกอบที่2ที่สำคัญของคณะสัตวแพทยศาสตร์
ทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าศูนย์แรกรับฟื้นฟูกักกันโรคสัตว์ป่าของกลางและสัตว์ต่างถิ่นนะคะ ซึ่งส่วนแรกที่จะพาชมนะคะ ก็คือศูนย์แรกรับ ศูนย์แรกรับเนี่ยมีกำเนิดมาจากความร่วมมือกันของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ร่วมมือกันกับทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ก่อตั้งส่วนนี้ขึ้น ซึ่งวัตถุประสงค์อันแรกก็เลยจะเป็นเหมือนกับสถานที่ที่รับสัตว์ป่าของกลาง อย่างเช่นสัตว์ที่ถูกตำรวจจับหรือว่าสัตว์ที่ส่งออกผิดกฎหมายอะค่ะ ถ้าเป็นในแถบนี้เราก็จะส่งมาไว้พักฟื้นไว้ที่นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีแพลนเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ หรือว่าส่งไปยังสถานีเพาะเลี้ยงต่างๆค่ะ โซนแรกนะคะที่เราอยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือ ส่วนที่เราใช้ในการทำงานปฏิบัติงานรวมถึงเตรียมอาหารนะคะ ห้องแรกนี้ก็คือเป็นห้องที่ทางพี่ผู้ช่วยของเราอะค่ะจะใช้ในการเตรียมอาหารนะคะพี่สาธิตจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการเตรียมอาหารให้กับสัตว์ทุกตัวในส่วนของศูนย์แรกรับนี้นะคะ ซึ่งอาหารของเราจะให้วันละกี่มื้อคะพี่สาธิต
สองมื้อครับ
2 มื้อต่อวันค่ะ เวลาที่ให้อาหารก็เราก็จะขึ้นอยู่กับว่าสัตว์ชนิดนั้นๆเนี่ยเขากินอะไร ต้องการโภชนาทางด้านไหน เป็นส่วนมากอย่างเช่น สัตว์ตัวนี้กินพืช สัตว์ตัวนี้กินเนื้อ ก็จะต้องจัดอาหารที่เหมาะสมกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้เป็นผัก อย่างเช่นกล้วยมะละกอ ส่วนเมล็ดทานตะวันนี้อาจจะมีคนถามว่าเอาไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมล็ดทานตะวันนี้เราเอาไปให้
นกกระตั้ว
นกกระตั้วค่ะคือนกกระตั้วกับนกแก้วเขาจะมีความชอบที่จะกินเมล็ดทานตะวัน
นกแก้ว
แต่ว่า การให้ก็ต้องคำนึงถึงโภชนศาสตร์ด้วย อย่างเช่นว่าถ้าให้มากเกินไปเขาอาจจะอ้วนจนเกินไปหรือถ้าเราไม่ให้เลยเขาก็อาจจะขาดสารอาหารหรือว่ามันเป็นเหมือนกับเขาได้เล่นด้วยแล้วก็ได้สารอาหารด้วยนะคะอย่างอันนี้ค่ะก็เป็นผลไม้รวมก็จะให้พวกอีเห็นกิน แต่ว่าสัตว์บางชนิดจำเป็นที่จะต้องกินเนื้อจริงๆ อันนี้จะเป็นเนื้อหมู เราจะมีเนื้อหมูสลับกับเนื้อไก่ ซึ่งเป็นเนื้อดิบนะคะสำหรับอาหารถ้วยนี้ก็คือจะให้พวกแมวดาว ซึ่งเขาจะเป็นสัตว์ที่ต้องกินเนื้ออย่างเดียว
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เชิญตามมากินนะคะ โทษไม่ใช่ค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะ
เวลาทำงานกับสัตว์ป่าทุกชนิดค่ะจะต้องระวัง เพราะว่าสัตว์ป่าเขาจะไม่เหมือนสุนัขแล้วก็แมวนะคะที่เชื่องเราพูดกันรู้เรื่องเนาะ สำหรับแมวดาวตัวนี้ค่ะ อยู่ในกล่อง กล่องนี้คือทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเนี่ยเขาทำมาเราก็ไม่ได้ย้ายออกมาเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเครียดจากการเปลี่ยนสถานที่อยู่มากนัก แล้วคืออีกอย่างคือกล่องเขาก็แข็งแรงดี แมวดาวตัวนี้เนี่ยตอนแรกที่มาก็คือมาด้วยการว่ารถทับ ค่ะรถทับพอเอ็กซเรย์ดูแล้วเนี่ยพบว่า กระดูกบริเวณสะโพกอะค่ะหักออกเป็น3ชิ้นด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็ทำการรักษาในการให้ยาแคลเซียม แล้วก็จำกัดพื้นที่ ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มเดินได้กลับมาเดินได้ อาจจะ ยังไม่เป็นปกติ แต่ว่าก็เดินได้แล้ว เดี๋ยวพี่ๆเขาจะให้อาหาร เวลาให้อาหารก็ เขาจะต้องระวังใช่ไหมคะ ถ้าได้ยินจะได้ยินเสียงเลยว่า เขาจะขู่ตลอดเวลา พี่นุชเขาจะกั้นก่อน กั้นเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ คือจะให้สัตว์อยู่เฉพาะในโซนนู้น เพราะถ้าสมมุติว่าเราไม่กั้นเกิดอะไรขึ้น สัตว์ก็จะพุ่งจากตรงนู้นมากัดมือเจ้าหน้าที่ของเรา เขาไม่คุ้นกับคน เพราะฉะนั้นแต่ถ้าสมมติว่าคนเริ่มออกไป หรือว่าเขาหิวมากๆเขาก็จะเดินมากินเนี่ยค่ะ ตอนนี้ถ้าเห็นเขาเหมือนจะพยายามที่จะเดินมากินอาหาร แต่ว่าก็ยังระแวงอยู่ว่าเฮ้ยใครจะมาทำอะไรเขาหรือเปล่านะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะจะเป็นสุนัขจิ้งจอก 3 ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ แต่ว่ามาด้วยอาการป่วยเหมือนกัน คือเริ่มแรกเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเดิน ได้เลยค่ะ ยืนก็ไม่ได้ ก็หลังจากนั้นก็ทำการรักษาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมายืนได้แล้ว มาลูกมา ลูกอม บังเอิญ ลูกอมมา หาแม่มาลูกมา <laughs> กลัว อาการเริ่มแรกก็คือเจ้าของบอกว่า สุนัขของตัวเองสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เดินไม่ได้เลยทั้ง3ตัวค่ะแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยคือหมอก็ทำการวินิจฉัยค่ะเริ่มจากเอ็กซเรย์ก่อนเอ็กซเรย์ก็พบว่ากระดูกขาเขาอะหัก ทั้ง3ทั้งบางตัวเนี่ยหักทั้ง3ข้างเลย3ขาเลยบางตัวก็คือหักแค่2ขา แล้วก็ตรวจเลือดค่ะก็คือพบว่าค่าแคลเซียมเนี่ยต่ำกว่าปกติรวมถึง จากการซักประวัติแล้วเงี้ยค่ะก็คือวินิจฉัยได้ว่าเขาเป็นโรคเกี่ยวกับที่เรียกว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า metabolic bone disease หรือว่า paper bone disease ก็คือขาดแคลเซียมซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่ เกิดขึ้นได้บ่อยในกลุ่มของสัตว์ป่า แล้วก็นกที่คนเอามาเลี้ยงโดยเฉพาะพวกนกล่าเหยื่อค่ะที่นำมาเลี้ยงแล้วเจ้าของเนี่ย ให้อาหารผิดประเภทหรือว่าให้อาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอค่ะนกก็จะอย่างเช่นเดินไม่ได้บินไม่ได้ค่ะบางทีพอมาเอ็กซเรย์ดูก็คือพบว่ากระดูกบาง แต่ว่าตัวนี้3ตัวค่ะก็คือหมอรักษาเขาก็ให้แคลเซียมเพิ่มให้อาหารถูกต้องตามหลักโภชนะแล้วก็ ทำการเข้าเฝือกให้อะค่ะประมาณ1เดือนหลังจากนั้นก็หายเป็นปกติทุกตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะ นอกจากที่นี่จะรับสัตว์ที่ป่วยไว้อนุบาลแล้ว ก็ยังมีสัตว์ที่สวนสัตว์มอบไว้ให้ เป็นวิทยาทานการเรียนรู้อีกด้วยค่ะ
สำหรับตัวถัดไปค่ะเป็นตัวที่คนอาจจะยังไม่ค่อยเคยเห็นไม่ค่อยเคยเจอหรือเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะอันนี้ ที่เห็นอยู่นี้ตัวสีดำๆเขาชื่อว่าหมีขอหรือว่าอีกชื่อหนึ่งอะค่ะชื่อว่าบินตุรงมี2ชื่อนะคะหางของเขามีความพิเศษนะคะถ้าลองสังเกตดีๆเวลาที่เขาปีนป่ายคือหมีชนิดนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ชอบปีนป่าย แล้วหางเนี่ยสามารถที่จะใช้เกาะกิ่งไม้หรือว่าเกาะเนี่ยค่ะ เขาจะใช้ในการเกาะเหล็กเกาะกิ่งเพื่อพยุงตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะก็จะได้เข้ามาสัมผัสกับสัตว์ป่าตัวเป็นๆจริงๆที่บางทีเราไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยเราก็จะเห็นเขาอยู่แต่ในกรงใช่ไหมคะแต่ว่า พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็จะได้จับหมีขอตัวเป็นๆ วัตถุประสงค์อีกอันนึงก็คือเขาจะเป็นตัวผู้และตัวเมียเรากำลังจับคู่เขาค่ะ ว่า เขาจะผสมพันธุ์กันไหมแล้วจะออกลูกยังไงอย่างเงี้ยค่ะคือเพื่อเหมือนเป็นการศึกษาวิจัยไปด้วยเนาะทีนี้ ตอนนี้ค่ะก็คือจากการสังเกตของพี่คนเลี้ยงพบว่าเขามีการ เหมือนกับไล่ผสมพันธุ์กันอยู่แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นว่าจะท้องหรือเปล่า
ในศูนย์แรกรับนั้นก็มีหลายส่วนที่รองรับสัตว์ป่า เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้อีกหลายส่วน มีทั้งสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก
ตรงนี้นะคะเป็นเต่าบัว ถ้าใครได้ดูข่าวเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว ที่บอกว่าจับเต่าได้ตัวใหญ่ๆค่ะ แล้วก็มามอบให้กับที่นี่เพื่อให้ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ อันนี้เป็นเต่าน้ำ ถ้าลองสังเกตดีๆค่ะ เต่าน้ำกับเต่าบก เท้าเขาจะไม่เหมือนกัน ถ้าเต่าน้ำเนี่ยเขาจะมีพังผืดตรงนี้ค่ะ คล้ายๆกับเท้าเป็ดค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเต่าบกเนี่ย เท้าเขาจะตั้งๆเหมือนเราลองนึกถึงเท้าช้างอะค่ะ จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าสังเกต กระดองเขาจะเว้าเข้าไป อันนี้ใช้แยกเพศได้ ในเต่าเนี่ยถ้าเป็น กระดองเว้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นเพศผู้ แต่ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยกระดองเขาจะเรียบ อันนี้คือเป็นตัวอย่างง่ายๆที่ถ้าเด็กนักศึกษาคณะสัตวแพทย์มา ก็คือเขาจะต้องรู้พื้นฐานพวกนี้ให้หมด ตัวต่อไปนะคะที่เราจะพาไปดูก็คือเป็นหมี ซึ่งหมีควายตัวนี้ 2 ตัวนี้นะคะมีที่มามาจากว่าตำรวจเนี่ยได้จับ มาจากพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งเขาตั้งใจว่าจะเอาลูกหมี2ตัวนี้ค่ะไปขายเพื่อ กินเป็นอุ้งตีนหมี ทีนี้เนี่ยพอจับมาแล้วก็คือจะกลายเป็นสัตว์ป่าของกลาง ซึ่งตอนนี้ค่ะก็คือเราเลี้ยงมาได้ประมาณ2เดือนแล้ว สัตว์ก็ตัวโตขึ้นนะคะ อันนี้เป็นหมีควายเพศผู้1ตัว เพศเมีย1ตัวค่ะ เรามีแพลนว่า2ตัวนี้ค่ะเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยอนุญาตให้ใครเข้ามาเล่นหรือว่ามาทักทายกับเขานะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นคุ้นกับมนุษย์ แล้วก็เวลาที่เขากลับเข้าไปอยู่ในป่า เขาอาจจะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิต อยู่โดยหาอาหารเองหรือว่า หนีจากคนไม่ได้นะคะ ปกติเราก็จะเปิดให้เขา2ห้องค่ะ เพราะตอนเด็กๆอยู่ห้องเดียวก็พอ แต่พอเริ่มตัวโต เหมือนกับบางทีเขาทะเลาะกันบ้างเงี้ยค่ะ เราก็อยากให้เขามีที่ได้หนีที่ได้วิ่งเล่น ก็เลยเปิดให้2ห้องเลย เขาก็จะเปิดวิ่งเล่นได้ ปีนป่ายได้
สถานที่ต่อมาแห่งที่ 3 นี้นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่กำลังจะเปิดทำการเร็วๆนี้ค่ะ นั่นก็คือสถานวิจัยสัตว์เขตร้อนค่ะ วันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบการจัดการของโรงเรือนเลี้ยงไก่ เข้าร่วมในการตรวจสถานที่ด้วยค่ะ
ในส่วนของคณะสัตวแพทย์นะครับของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเราเล็งเห็นถึงความสำคัญในสัตว์หลาย ๆ ส่วนนะครับทั้งในส่วนของสัตว์เล็ก ซึ่งเน้นที่ศาลายานะครับและในส่วนพื้นที่ของที่ไทรโยคเนี่ยเราเน้นในส่วนของปศุสัตว์และสัตว์ป่า แล้วสถานที่แห่งนี้คือสถานวิจัยในสัตว์เขตร้อนนะครับ อันนี้ถือเป็น อุปกรณ์การเรียนการสอนที่สำคัญชิ้นหนึ่งที่เราภูมิใจจะนำเสนอนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างสมจริง เพราะณปัจจุบันเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าสัตวแพทย์เองเวลาเข้าไปทำงานทางด้านปศุสัตว์หลายส่วนต้องเข้าไปทำงานในฟาร์ม ซึ่งฟาร์มณปัจจุบันส่วนใหญ่พัฒนาไปเป็นใช้ระบบ evaporation system ไม่ใช่การเลี้ยงแบบระบบเปิด ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อมีโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนกหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามานะครับ โรงเรือนระบบเปิดเนี่ยก็จะค่อยๆ ลดน้อยถอยลง ส่วนโรงเรือนระบบปิดอย่างที่เราเห็นณที่นี้นะครับก็จะค่อยๆเข้ามาแทนที่ ในอนาคตผมคิดว่าอาจจะเป็น 100% เลยด้วยซ้ำไปนะครับ นั่นหมายถึงว่านักศึกษาของคณะเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในระบบเหล่านี้ให้เชี่ยวชาญ ซึ่งการจะทำให้เชี่ยวชาญได้เนี่ย อุปกรณ์การเรียนการสอนมันจะต้องควรจะต้องมีพร้อมสรรพนะครับสำหรับนักเรียนที่จะต้องเรียนไม่ว่าจะเป็นชั้นปีที่ 1 จนถึงชั้นปีที่ 6 หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อว่า เข้าไปในฟาร์ม และเราพบว่าเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพ หรือว่าผลผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในระบบการเลี้ยงสัตว์หรือว่า animal production เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องเข้ามาดูจริง ๆ จังๆเลย คือเรื่องของการจัดการ
ในรูปแบบฟาร์มวิจัยแบบปิด จะต้องมีระบบการฆ่าเชื้อของยานพาหนะ และบุคคลที่จะเข้าไปในศูนย์วิจัย ซึ่งส่วนนี้ค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ มาถึงโรงเรือนเลี้ยงไก่นั้น ภายในประกอบไปด้วยส่วนสำคัญหลายๆส่วน ทั้งการจัดการอุณหภูมิ ระบบส่งถ่ายอาหาร โครงสร้างของโรงเรือน ดูแลทันสมัยจริงๆนะคะ
ในส่วนของตัว control อุณหภูมิ control ความชื้นนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัวนี้เป็นตัว control เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเราจะต้องรู้ในส่วนของความต้องการของสัตว์ก่อนนะครับ ว่าสัตว์ต้องการอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับ ความชื้นเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็มาเซตใส่เครื่องนะครับ เครื่องจะหาอุณหภูมิที่เหมาะสม ในส่วนของตัวโรงเรือนนะครับที่เป็น evaporative cooling system นะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัวเยื่อกระดาษนะครับ เพื่อทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมในการเลี้ยงนะครับ มันลดต่ำลงนะครับ ให้เหมาะสมกับตัวไก่ เพราะฉะนั้น ในส่วนของตัวโรงเรือนนะครับ ก็จะมีในส่วนของกระดาษนะครับ คิดลักษณะง่ายๆนะครับ เหมือนกับหม้อน้ำรถยนต์นะครับ แต่ว่าหม้อน้ำรถยนต์เป็นการเป่า แต่นี่เป็นลักษณะการดูดเอาความเย็นไปหาตัวไก่นะครับ คิดง่ายๆนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของตัวท่อที่อยู่ด้านบนนะครับ ปล่อยน้ำลงมาเพื่อที่น้ำผ่านนะครับ ในส่วนของเยื่อกระดาษนะครับ แล้วก็ ในส่วนของน้ำที่ไหลออกมาก็จะทำการดูดและคายความร้อนนะครับ แล้วก็เอาความเย็นเข้าไปในโรงเรือนนะฮะ ส่วนเรื่องอุณหภูมินะครับ เราจะมีตัว ในส่วนของ master นะครับ คอยเช็คอุณหภูมิอยู่ว่าณอุณหภูมิณตำแหน่งต่างๆนะครับ
ในแต่ละจุด
ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เรายิงไปที่ฝ้าเพดานนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 21 องศา 22 องศา
ซึ่งโดยปกติแล้วตรงช่วงต้นของระบบ EVAP อุณหภูมิจะต่ำ
ถูกต้องครับ
แล้วพอมาถึง ส่วนของพัดลมอุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น
สูงขึ้นแต่ว่าโดยหลักการยอมรับสากลของโรงเรือนที่เป็นโรงเรือน evaporative นะครับ
ครับ
จะบวกลบกันไม่เกิน 3-5 องศา C
โอเค
แต่ส่วนใหญ่จะบวกลบกันด้านหน้ากับด้านท้ายต้องไม่เกิน 3 องศา C ในส่วนของการให้อาหารเราจะให้อย่างนี้นะครับ โดยให้อัตโนมัตินะครับ จะให้มากให้น้อยหรือให้วันละกี่ครั้ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
อันนี้แล้วแต่เรากำหนดได้
ขึ้น อยู่ที่เรากำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของเครื่องให้อาหารเนี่ยจะค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็ไม่รบกวนไก่แต่ให้ได้บ่อยครั้ง อันนี้ดีกว่าแมนนวลแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟีดอาหารนะครับ ค่อนข้างเต็มถัง ก็จะต้องไปกลับแล้วก็เพียงพอนะครับ
ครับ
หรือไม่งั้นอาจารย์ให้
ก็คือภายในครั้งเดียวเลย
ใช่ครับ
รอบเดียวน่าจะจบสำหรับ
อย่าพยายามให้ย้อนกลับมาโดยที่มีอาหารมาครึ่งเดียว
หลายครั้ง
อย่างนี้ไก่จะได้รับอาหารไม่เท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปด้านท้าย มันไม่หมดก็คือไม่หมด
เพราะนั้นแสดงว่าต่อหนึ่งแถวเราต้องคำนวณก่อนว่าควรจะต้องใช้อาหารเท่าไหร่แล้วใส่พอดีเลยเพื่อให้มันรันได้พอดี
นะครับ ใช่ ถูกต้องครับอาจารย์
ครับสำหรับการเรียนการสอนในคณะเรานะครับชั้นปี 1 ถึงปีที่ 6เนี่ยไม่ว่าเด็กเปลี่ยนหน้าเข้ามาอย่างไรก็จะดูจะเหมือนกันแต่จริงๆแล้ววิวัฒนาการหรือว่าความรู้การพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยดำเนินต่อไปเรื่อยๆซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับหรือว่าอีก 2-3 โรงเรือนที่เราจัดขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่เป็นสถานที่ให้เขามาเรียนรู้เฉพาะเรื่องพื้นฐานในการจัดการโรงเรือนเท่านั้น ยังเป็นที่ที่ให้ทั้งนักศึกษาทั้งอาจารย์ได้มาทำการวิจัยซึ่งงานวิจัยหลายๆอย่างโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วครับเขาใช้งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นตัวนำพาประเทศเป็นตัวชี้นำประเทศว่าควรจะก้าวซ้ายก้าวขวาก้าวหน้ากี่ก้าวหรือว่าควรจะต้องหยุดไว้ก่อนช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้หลังจากที่เรานำ ไก่ไข่เข้ามาทดลองพอรันระบบไปได้สักชุดหนึ่งชุดต่อไปเนี่ยเราก็จะเริ่มมีงานวิจัยตามเข้ามา งานวิจัยที่เราสนใจแล้วก็มีการทาบทามกันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ทดลองใน section เล็กๆแล้วก็คือการวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพของไข่ให้เหมาะสมกับผู้ป่วยในแต่ละกลุ่ม บางคนเขาต้องการบางอย่าง บางคนห้ามวิตามินบางอย่างห้ามแร่ธาตุบางอย่างซึ่งอาจจะไปมีผลต่อสุขภาพบางส่วนเขาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถผลิตได้จากที่นี่ครับผม
เราก็ได้เห็นโครงสร้างหลักๆของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตกาญจนบุรีไปเรียบร้อยแล้ว ในตอนหน้าค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะเกาะติดการทำงานของคุณหมอที่นี่ มีทั้งเรื่องตื่นเต้น มีทั้งความรู้ที่รอเราอยู่ ติดตามชมได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ วันนี้ AnimalsSpeak ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ